เวลาแบบเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาเออเขาอ้อนยังไงบ้างคะ
ก็จะแบบสไตล์ว่าโอ๊ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้
มุ้งมิ้งเนาะมุ้ง
ยฮ
ขอ
มิ้งห
ะ
กำลังใจเหรอคะ
รอ
ก็จะแบบมีความมุงมิงนิดนึงก็ขอกำลังใจ ที่จริงคือก็มีทั้งงานเดี่ยวทั้งงานคู่นะคะ แต่คิดว่าอาจจะแบบว่าพองานคู่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ทั้งสำหรับตัวเฟย์แล้วก็ตัวพี่บอยด้วย
เฟยมองตรงลูก
ก็เลยคิดว่าอาจจะทำให้แบบหลายๆคนแบบให้ความสนใจในตรงนั้นนะคะ
แบบนี้ตัดสินใจยากไหมครับเฟย์ในการที่จะรับงานคู่กับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้
ที่จริงก็มีหลาย ๆ งานติดต่อมา แต่เราก็ดูดูเรื่องของความเหมาะสมของทั้งตัวพี่บอยแล้วก็ตัวเฟย์ด้วย ก็คุยกันค่ะคุยกันตลอดว่าเฮ้ยงานนี้แบบโอเคไหมหรืออะไรยังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอะไรติดขัดหรืออะไรไงก็คือรับได้ตัดสินใจด้วยกันค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคือตัวพี่บอยเองเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้เยอะ เราก็จะปรึกษาเขาเยอะว่าเฮ้ยอย่างนี้โอเคไหมนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
มีทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะตอนเนี้ยที่แบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีเรื่อยๆนะคะ มี
อย่างล่าสุดก็เพิ่งมี
เรื่อยๆก็มีมีมีอยู่ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากกว่าสิบตัวปะ ที่ติดต่อมา
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็อยากอยากให้ถึงเหมือนกัน
เคยเคยคุยเคยพูดกันไหมว่า
<laughs> ที่จริงแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการขึ้นค่าตัวหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบขึ้นค่าตัวอย่างที่หลาย ๆ คนคิด แล้วก็ดูเป็นความเหมาะสมตาม scope งานอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
พอแพ็คคู่มันแพงขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
อืม
มีบวกไหมมีบวกไหม
เฟยคิดว่าอยู่ที่ตาม scope งานเลย เราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเพราะว่าเราออกงานแพ็คคู่เลยจะต้องแบบจำเป็นจะต้องบวกราคาอะไรเงี้ยเพราะว่าที่จริงเราก็คือชอบทำงานแล้วก็อยากทำงานอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรที่รับได้อยู่ใน scope งานที่เรา happy เราก็แบบอยากทำหมดช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้เจอกันด้วย เพราะว่าเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างทำงานเยอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าช่วงทำงานทุกคนก็คือมีความเข้าใจกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคิดถึงไหมครับไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาอ้อนเสียงสองอยากเจอไหมคะ
ก็มีบ้างนิดนึงแบบเวลาแบบ
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
เขาเออเขาอ้อนยังไงบ้างคะ
เหนื่อยๆอะไรเงี้ย
เสียงยังไงเสียงไง
ก็จะแบบสไตล์ว่าโอ๊ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะไรอย่างงี้
มุ้งมิ้งเนาะมุ้ง
ฮ
ขอ
มิ้งห
ะ
กำลังใจเหรอคะ
รอ
ก็จะแบบมีความมุงมิงนิดนึงก็ขอกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าได้ได้คุยกับเราเรารู้สึกรู้สึกแบบ <clears throat> มีกำลังใจหรือว่ารู้สึกหายเหนื่อยยิ่งขึ้นแล้วก็เออรู้สึกดี
เรียกแทนกันแล้วแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะเรียกเป็นแบบคุณ แต่ว่าบางทีก็จะมีแบบ เรียกเรียกอะไรที่ฟังแบบไม่รู้เรื่องบ้างแบบบูบูเลย
เออ
ส่วนมากใครใครเรียกใคร
แล้วเป็นแล้วเป็นคิดว่าพี่บอยเขาหวานขึ้นไหมสำหรับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าคือเฟย์เองก็ไม่เคยเห็นพี่บอยในเวอร์ชันนี้เหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นเคยเห็นเขาในมุมนี้ใช่ไหมคะ แต่สำหรับเฟย์ก็ ถ้าถามว่าแปลกใจไหมก็รู้สึกว่าแปลกใจ
ก็แปลกใจ
แสดงว่าแตกต่างกับที่พวกเราเห็นไหมคะ
<laughs> แปลกใจอยู่
คนภายนอกเห็น
ก็ อืมตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดเผยทางด้านนั้นให้ทุกคนได้เห็นเยอะขึ้นนะ
เออ
อย่าง
แต่ว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อย่างคำว่าบูบูใครเป็นคนเรียกคะ
ใครเรียกใคร
<laughs> ส่วนใหญ่ก็คือก็พอเรียกมามันก็เรียกตามๆกันอะไรเงี้ย
อ่า